อ่อนอ่อนอ่อน ว่าไปไปเชื่อก็ได้ไง <laughs> นี่นี่คือเหนียวเหนียวเหนียวอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ เย้ เสียงไปไหนไม่รู้ แต่ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าก่อนหน้านี้บูมเป็นสิว <laughs> โดยเฉพาะคนที่ติดตาม ไอ จี บูมนะครับจะเห็นเลยว่าบูมอ่ะเป็นสิวที่เป็นรูปแมสเลยทุกคนบูมอัพ ไอ จี story ให้ดูว่าบูมอ่ะจำเป็นต้องแต่งหน้าแล้วจำเป็นต้องใส่แมสเพื่อออกไปข้างนอกแล้วบูมแพ้แมสใครๆก็รู้ <laughs> สิวก็ขึ้นเป็นรูปแมสเลยแล้วบูมก็ลง ไอ จี ว่าเออสิวขึ้นไปกดสิวอัปเดตแบบให้เห็นรอยสิวว่ามันแบบมันเป็นหนักขนาดไหนนั่นแหละมันก็เลยจะเห็นรอยสิวเป็นรอยๆๆๆๆอย่างเงี้ยนั่นก็คือเหตุผลที่มีคลิปนี้นะครับทุกคนคือถ้าใครดูฉลอง ห้าหมื่น sub ของบูมจะเห็นว่าในคลิปนั้นนะบูมพูดว่าช่วงนี้บูมติดแก้มกี้มากนะครับแล้วแก้มกี้อ่ะลงคลิปว่าใช้วิตามินซีตัวใหม่อยู่ทุกคนแล้วช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงที่บูมเป็นสิวพอดีเลยช่วงที่บูมลง story ว่าเป็นสิวกดสิวพอดีเลยทุกคนบูมก็เลยอยากลองหาวิตามินซีมารักษาตัวรอยสิวบูมนะครับพอแก้มกี้ลงคลิปปุ๊บก็ซื้อตามดีครับ <laughs> ว่าไปไปเชื่อก็ได้ไง <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่ก็เชื่อมาแล้วอะแล้วบูมก็ได้ลองเองใช้เองแล้วในช่วงที่เป็นสิวพอดีมันก็เลยได้เห็นการสังเกตที่แบบชัดเจนมากๆนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกอะว่าตอนนั้นบูมเป็นสิวยังไงเดี๋ยวบูมจะขึ้นรูปสิวให้ดูตรงนี้นะครับแล้วบูมก็เนี่ยเห็นผลชัดเจนมากเห็นปะดูดิรอยสิวบูมตรงเนี้ยจางลงไปเยอะมากเห็นปะจากที่มันเคยเป็นหนวดแมวอะไรเงี้ยมันหายไปเยอะมากไม่นับรวมรอยนี้นะเพราะว่าบูมเพิ่งกดเมื่อคืนนะครับมันก็เลยช้ำนิดนึงนะครับทุกคนแต่วิซีที่บูมจะพูดถึงวันนี้ก็คือนี่เลยทุกคน LANALAN นะครับเป็น Pearl White วิตามินซีนะครับทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ยบูมได้ลองมาแล้วก็พูดตรงๆว่าใช้ตามแก้มกี้แบบยอมรับเลยทุกคนเพราะว่าเราชื่นชอบแก้มกี้อยู่แล้วพอแก้มกี้แบบเออใช้ตัวนี้อยู่อ่ะเราก็โดนป้ายยามาง่ายๆเฉยเลยทุกคน ต้องบอกว่าวิตามินซีตัวเนี้ยไม่ใช่วิตามินซีตัวแรกที่บูมใช้นะครับบูมเคยใช้วิตามินซีมาหลายตัวแล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นวิตามินซีตัวแรกที่บูมเอามาพูดในช่องของ me saran เลยทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะเชื่อเหอะว่าบูมชอบมันแค่ไหนที่จะเลือกที่จะเอามาพูดนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับการแบบเอออยากอัดคลิปนั่นแหละทุกคนก็เลยแบบอ่ะเลือกที่จะหยิบตัวนี้มาพูดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยมีคนขอวิตามินซีหรือไม่เคยมีคนขอพวกการรักษารอยสิวหรือว่าอะไรที่ดูแลพวกสิวเลยนะครับทุกคนจะบอกว่ามีคนเสนอมาด้วยนะแบบวิตซีตัวนี้สิพี่ลองตัวนี้หน่อยหนูอยากรู้ตัวนี้รักษารอยสิวนะพี่แบบคือมีคนทั้งขอแล้วก็มีทั้งคนแนะนำมาด้วยนะครับแต่สินค้าที่บูมจะเอามารีวิวทั้งหมดทั้งมวลทั้งคนแนะนำมาหรือบูมศึกษาเองเนี่ยมันต้องอิงอยู่บนความปลอดภัยความถูกต้องแล้วก็ต่างๆทุกคนเพราะว่าอย่างบูมเนี่ยบูมซื้อตามแก้มกี้เพราะแก้มกี้เอามาพูดนึกออกไหมแล้วอาจจะมีคนที่ซื้อตามบูมเพราะว่าบูมเอามาพูดบูมก็เลยต้องมีการสแกนตัวสินค้าเลือกตัวสินค้าที่บูมจะเอามาพูดหรือเอามาแนะนำในคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าไม่งั้นอะถ้าคนใช้ตามไปแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบูมก็จะแบบเออรู้สึกผิดนะครับที่แนะนำตัวที่ไม่ดีไปแนะนำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปหรือว่าไม่ปลอดภัยไปนะครับทุกคนเป็นไงหล่อไหมตบมือเลยครับ คือวิซีตัวนี้ถึงจะบอกว่าบูมซื้อตามแก้มกี้ก็จริงแต่ว่าบูมเคยบอกไปแล้วว่าสินค้าที่บูมจะซื้อทุกตัวบูมต้องศึกษาก่อนนะครับบูมศึกษาจนมั่นใจว่าตัวนี้เขาปลอดภัยจริงมีอย.จริงเขาถูกต้องจริงส่วนผสมของเขาน่าเชื่อถือจริงเหมาะกับราคาที่เราควรที่จะจ่ายไปจริงนะครับบูมก็เลยเลือกที่จะซื้อมาลองใช้ไม่ใช่จะแบบว่าซื้อตามแล้วมาพูดทรงเดชนะคือบูมลองใช้เองจริงกับตัวจะเห็นได้ว่าจากรอยสิวที่บูมใช้ไปแล้วก็หายไปนะครับทุกคนก่อนอื่นบูมขอบอกปริมาณกับราคาก่อนเลยนะครับเพราะว่าบูมมาชอบลืมมากๆก็คือตัวนี้ที่บูมใช้เนี่ยเป็นขวด สามสิบมิลลิลิตร นะครับทุกคนราคาของเขาจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่มันจะมีอีกไซส์หนึ่งที่เป็น สิบห้ามิลลิลิตร จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับทุกคนคือหลายๆคนน่ะได้ยินราคาอาจจะรู้สึกว่าโอ้พี่ราคามันก็สูงอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ถ้ามองเรื่องส่วนผสมกับสิ่งที่เราได้อะทุกคนแล้วผลลัพธ์ที่ออกมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จริงๆก็คือไม่ได้แพงนะมันก็คือเป็นราคาที่เหมาะสมกับตัวส่วนผสมแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับอีกหลายๆแบรนด์ที่ใช้ส่วนผสมแบบเนี้ยราคาน่ะแพงกว่านี้อีกทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะบูมไม่อยากให้ทุกคนมองที่ราคาสุทธิอย่างเดียวแต่อยากให้มองที่ว่าราคาเนี้ยเราได้อะไรนะครับเดี๋ยวบูมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องส่วนผสมเพราะว่าราคาเท่านี้ทุกคนต้องอยากรู้ว่าส่วนผสมมันขนาดไหนเชียวแต่ผมจะบอกให้ก็ได้นะราคาจริงๆที่บูมซื้อมาเนี่ยมันแค่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาททุกคนมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยซื้อมาแค่นั้นเองแล้วก็ถ้า สิบห้ามิลลิลิตร ก็จะเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาททุกคนก็งกเหมือนกันแหละแต่พูดไปเหมือนอุ้ยดีถูกถูกถูกเปล่าทุกคนบูมซื้อมาเพราะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับก็ไปหาซื้อเอานะเพราะเขาลดให้อยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมีคนถามอีกว่าซื้อที่ไหนคือตามจริงอะสินค้าที่บูมแนะนำไปอะบูมก็หาซื้อเองทรงเดชนะทุกคนแต่ตัวเนี้ยอะเผื่อจะมีคนถามนะครับก็ตัวเนี้ยซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเขาก็มี Lazada ก็มีเว็บไซต์ก็มี Instagram ก็มี Shopee ก็มีมีทุกที่เลยนะครับบูมก็จำไม่หมดนะรายละเอียดบูมจะขึ้นไว้ให้นะครับทุกคนเพราะว่าจะต้องมีคนถามอยู่แล้วอะส่วนสรรพคุณที่บูมบอกไว้นะครับก็คือนี่บูมหาข้อมูลมาแล้วบูมจะสรุปให้เป็นภาษาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะเขาบอกว่าตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำรอยดำรอยแดงจากสิวปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกระจ่างใสถึงขีดสุดแก้ปัญหาผิวก่อนวัยนะคะผิวแก่จากแสงแดดมลภาวะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวมอบความชุ่มชื้นนะครับให้ผิวอิ่มน้ำเรียบเนียนและอ่อนโยนแก้ปัญหาริ้วรอยที่เกิดขึ้นโดยบริเวณหางตาและหน้าผากนะครับนี่คือสรรพคุณของเขาคำเคลมของเขาเลยนะครับแต่ว่าเขาจะมีพวกลายส่วนผสมอะไรต่างๆอีกนะครับจะบอกว่าตัวเนี้ยคือบูมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจหรอกอาจจะสนใจแค่ว่ามันช่วยอะไรเรามากกว่านะครับเพราะอย่างตัวบูมเองเนี่ยส่วนผสมอะถ้าพูดชื่อมาบูมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าบูมจะบอกว่าตัวเนี้ยเขามีวิตามินซีบริสุทธิ์อนุภาคเล็กก็คือขนาด สี่จุดห้า ไมครอนถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดอู่โอเคมางี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็หวังผลได้มากที่สุดเรื่องความกระจ่างใสกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซี อี ไฮยา แล้วก็เปปไทด์นะครับทุกคนจะบอกว่าส่วนผสมของเขาเวอร์มากแต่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 ที่บูมกล้าใช้เนี่ยเพราะว่าบูมเป็นคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายพวกสรรพคุณต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาบูมซื้อของนะบูมจะอิงกับตัวเองมากกว่าเหมือนใช้แล้วรู้สึกอะไรมากกว่านะครับทุกคนแต่ที่บูมต้องดูเลยก่อนซื้อว่ามันมีส่วนผสมที่บูมแพ้ไหมมากกว่านะครับเพราะว่าสรรพคุณจริงๆอ่ะมันก็ผิวใครผิวมันเนาะมันจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่ไม่ตรงเหมือนกันเสมอไปนะครับบางคนอาจจะต้องใช้นานกว่าจะเห็นผลบางคนอาจจะใช้แป๊บเดียวก็เห็นผลแต่ว่า สิ่งที่ทุกคนต้องดูก่อนเลยเวลาเลือกซื้อสินค้าเนี่ยต้องดูว่ามันมีส่วนผสมที่เราแพ้ไหมนะครับก็คือตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมซิลิโคนสารให้สีพาราเบนแล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวอีส่วนผสมหลักๆเนี่ยที่บูมพูดมาเนี่ยนั่นแหละคือตัวที่ทำให้คนเป็นสิวแต่ตัวนี้มั่นใจได้เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมพวกนั้นอยู่เลยนะครับทุกคนบูมก็เลยมั่นใจว่าโอเคบูมไม่แพ้แน่นะครับแต่เรื่องผลลัพธ์เนี่ยบูมก็ต้องรอดูหลังการใช้อีกทีนึงซึ่งบูมก็ได้ใช้มาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวบูมจะให้ดูตัวเนื้อเซรั่มก่อนเลยนะครับนี่เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบใสๆอย่างนี้นะครับนี่เห็นปะนี่คือเนื้อเซรั่มของเขานะครับจะเป็นสีใสๆเหลืองๆอ่อนๆเห็นปะเหลวขนาดนี้เลยแล้วพอทาไปอย่างเงี้ยซึมไวมากเพราะว่าเขาเป็นเซรั่มวิตามินซีนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะซึมไปแล้วเขาไม่เหนียวไม่ติดผิวเลยนะมันจะมีหนึบๆนิดนึงแต่ว่ารอแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆมันก็จะซึมไปเลยนะส่วนกลิ่นของเขานะครับจะบอกว่าเป็นกลิ่นอ่อนๆแบบอ่อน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 มากเลยจะเรียกว่าไม่มีกลิ่นก็ได้นะทุกคนเพราะกลิ่นเขาแบบแทบไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นอ่ะมันน้อยมากน้อยมากๆคือมันเป็นกลิ่นแบบตัวยาของเขานั่นแหละไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมเลยมันเป็นกลิ่นที่แบบให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทายาอยู่นะฉันบำรุงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้เขามาในขวด dropper ที่บูมชอบมากทุกคนหลายๆคนรู้นะครับว่าบูมชอบขวดที่มันเป็น dropper แบบนี้มากนี่เห็นปะมันรู้สึกเหมือนเป็นแบบเราทายามากกว่าการทาครีมอะทุกคนมันให้แบบความรู้สึก feeling ที่แบบการรักษามากขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เขามาในขวดที่เป็นสีชานะครับทุกคนขวดสีชาเนี่ยบูมเคยบอกไปแล้วนะว่าเขาไม่ได้ทำมาเก๋ๆแต่ว่าวิตามินซีอ่ะมันควรที่จะอยู่ในขวดสีชาแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยรักษาคงสภาพตัววิตามินซีเนี่ยได้ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวบูมจะทาให้ดูเลยนะครับเราบีบลงมืออย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ warm ก่อนพอบีบลงมือมาอย่างนี้นี่นี่คือเนื้อเนื้อเนื้อว่ะ นี่คือเนื้อของเขาทุกคนเสร็จแล้วนะครับโดยปกติอ่ะบูมก็จะ warm อย่างนี้พอ warm ปุ๊บเราก็ลูบขึ้นอย่างนี้ทุกคนจะบอกว่าที่บูมเป็นสิวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้สึกแสบเลยนะครับทุกคนเนี่ยผิวหลังทาเห็นปะจะบอกว่าซึมไวมากซึมไวมากทุกคนพอเสร็จแล้วอ่ะระหว่างทาเนี่ยมันจะมีความแบบหนึบหนึบผิวนิดนึงนะครับสักพักมันก็จะหายไปนะแต่จะบอกว่าความหนึบหนึบผิวเนี่ยถ้าคนที่แบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแบบว่าให้เครื่องสำอางเราติดอยู่กับผิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ให้ดูหน้าใกล้ๆเลยจะบอกว่ารอยสิวหายหมดแล้วอ่ะมันดีเนาะมันดีมากๆเลยเนี่ยตรงไหนที่เราเป็นแบบว่าเป็นรอยสิวหรือว่าอยากเน้นตรงไหนก็โบกตรงนั้นไปเยอะๆได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเนื้อเขาซึมไวแล้วก็บางเบาไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนามันจะแบบเหนอะหรือว่ามันจะเยิ้มนะครับทุกคนอ่ะโอเคจะมาสรุปให้ฟังว่าที่บูมใช้มาเนี่ยบูมรู้สึกอะไรบ้างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือรอยสิวแบบรอยสิวหายไปแบบชัดมากที่มันเป็นกรอบเป็นแมวอยู่ตรงนี้มันหายไปแบบชัดมากนะครับแล้วก็เวลาเราเป็นสิวอะไรเงี้ยมันก็ช่วยแบบเออทำให้สิวเราหายไวแห้งไวขึ้นนะครับทุกคนเขาเคลมเรื่องริ้วรอยนะครับแต่อย่างริ้วรอยอะบูมเชื่อว่ามันต้องใช้ระยะเวลามากกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่บูมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นเนื้อเซรั่มนะครับเขาบางเบามากคือเขาจะไม่อุดตันผิวไม่ทำให้สิวเราเกิดใหม่เพราะตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอะได้ความละเอียดของผิวความรู้สึกว่าเออเราได้การบำรุงได้การฟื้นฟูเพราะว่าเขาบอกว่าช่วยเรื่องคอลลาเจนด้วยนะครับทุกคนตัวคอลลาเจนนี่แหละที่จะทำให้พวกริ้วลงริ้วรอยเราอะดีขึ้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเซรั่ม LANALAN นะครับจะบอกว่าตอนนี้ชอบมากแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ติดมากจริงๆนะครับก็ใช้มานั่นแหละไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมารีวิวหรือว่าซื้อมา ทดลองให้คนดูก็คือว่าตั้งใจจะซื้อมารักษารอยสิวตัวเองจริงๆนะครับเพราะว่าซื้อตามเขามาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็คือวันนี้อยากทำคลิปก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตัวเนี้ยใช้ดีจริงแล้วเห็นผลจริงก็เลยหยิบมาพูดนะครับทุกคนยืนยันได้จากรอยสิวที่บูมใช้เลยนะครับจะบอกว่าราคาของเขาอะถ้าเทียบจริงๆอะมันมีตัวที่ถูกกว่านี้ก็มีนะครับมันมีตัวที่แพงกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยบูมใช้แล้วเห็นผลบูมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แพงเลยถ้าผลลัพธ์ออกมาดีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเซรั่ม LANALAN นะครับทุกคนก็โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำอะไรหรือครีมอะไรเป็นกระแสอยากให้ทดลองอะไรหรือว่าของแปลกก็แล้วแต่นะครับก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย